สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกนะคะ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิ วันนี้ก็เป็นวันเอามื้อสามัคคีเอ่อตำบลสุดท้ายของอำเภอบำเหน็จณรงค์นะคะ ของคุณไพโรจน์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปถามว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง อย่างเช่นวันนี้เรามีกิจกรรมการทำปุ๋ยน้ำหมักรสจืด แล้วก็ในส่วนของการทำน้ำยาปรับผ้านุ่มสบู่นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันนักพัฒนาพื้นที่และเจ้าของแปลงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทีนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเอามื้อสามัคคีเราอยากจะสอบถามนักพัฒนาพื้นที่นิดนึงนะคะ ว่าวันนี้ตั้งแต่เราทำกิจกรรมมา สิบห้า แปลง เรามีปัญหาและอุปสรรคและสิ่งที่เราได้มีอะไรบ้างนะคะเริ่มจากพี่น้องของเราที่ไง <laughs> พี่น้ำได้อะไรบ้างคะ
เอ่อได้ความรู้ได้ประสบการณ์ที่ทำผ่านๆมาครับทำให้เรารู้ว่าชำนาญการทำปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยแห้งปุ๋ยน้ำเราชำนาญหมดครับ
โอเคค่ะ นั้นท่านต่อไปนะคะ คุณเก่งค่ะตำบลบ้านชวนค่ะ
สวัสดีครับ ก็จะได้อย่างแรกเลยฮะ ได้เพื่อนร่วมงาน ที่น่ารักทุกคน
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะคือ
สวัสดีค่ะ
พี่ภาพนะคะ ในส่วนของตำบลโคกลังลมค่ะ
ค่ะ ได้ความสนุกค่ะ
พี่แอนค่ะตำบลบ้านตาลค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นักพัฒนาพื้นที่ตำเอ่อประจำตำบลบ้านตานะคะ คือได้ความสามัคคีร่วมกันนะคะ
ค่ะ ส่วนน้องใหม่นะคะก็ตำบล
สวัสดีค่ะ
หัวทะเลนะคะ
ค่ะ แล้วก็ได้ความรู้จากเจ้าของแปลงที่ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ อ่า เราแพนมาของอีกตำบลคุณวันค่ะ ตำบลบ้านเพชรนะคะ
ค่ะเราก็ได้ปุ๋ยแห้งปุ๋ยน้ำเอ่อได้ปุ๋ยที่ใช้ทดแทนเคมีอะนะคะและเอ่อปุ๋ยจากธรรมชาติเงี้ยเราจะใช้มากเท่าไหร่ก็ได้ดินเราก็ได้ทั้งการปรับปรุงแล้วก็ไม่เสื่อมคุณภาพด้วย
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแม่บินของตำบลเกาะมะนาวค่ะ
ค่ะ วีระตำบลเกาะมะนาวนะคะ ในการทำปุ๋ยทุกครั้งได้การได้ความสมานสามัคคีกันดีค่ะ เพื่อนร่วมงานที่ดีสุดท้ายดีใจค่ะ มีลูกๆค่ะ หลายคนเลยค่ะ
ค่ะ แล้วนี้น้องใหม่ของเรานะคะ ก็มาประจำในส่วนของบ้านตาลคู่กับพี่แอนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ได้เพื่อนได้ความรู้ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ และท้ายสุดก็ น้องดาด้าค่ะ ตำบลบ้านชวนค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ได้ลงมือทำค่ะ แล้วก็ได้ทราบพื้นที่ เพราะว่าไปหลายตำบลของอำเภอบำเหน็จ ได้เพื่อนร่วมงานมากขึ้นค่ะ
เจอปัญหาอุปสรรคอะไรในในส่วนของแปลงไหมคะ
ก็ แปลงไม่มีปัญหาค่ะ ทุก ทุกแปลงของครัวเรือนต้นแบบให้ความ ร่วมมือที่ดีค่ะ และให้การต้อนรับนักพัฒนาพื้นที่
ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ขอสัมภาษณ์ในส่วนของเจ้าของแปลงนะวันนี้นะคะตำบลหัวทะเลคุณไพโรจน์ค่ะ ว่าวันนี้อ่าได้ได้ความร่วมมือกับนักพัฒนาพื้นที่อะไรบ้างคะแล้วก็วันนี้มีความรู้สึกยังไงกับนักพัฒนาพื้นที่ที่ลงพื้นที่นะคะ
สวัสดีครับผม อ่า สำหรับคำถามเนาะจริงๆแล้วผมชอบมากๆเลยนะที่เกิดโครงการนี้แล้วน้องๆทุกคนก็มีความกระตือรือร้นดีซึ่งก็จะทำให้ตัวผมเองเจ้าของพื้นที่และคนอื่นๆเนาะแปลงอื่นๆเขาก็จะกระตือรือร้นทำโครงการนี้ให้สำเร็จ ครับ อันนี้ก็สั้นๆเท่านี้แหละครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย